ในที่สุดก็ถึงวันของเรา ลูกสาวสำเร็จปริญญาบัตรบัณฑิตจุฬา เคมีวิศวกรรมของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบปุ๊บทำงานปั๊บ จันทร์ถึงศุกร์เป็นวิศวะ เสาร์อาทิตย์เป็นคุณครูติวเตอร์ โรงเรียนอินเตอร์ ยุ่งและเหนื่อยมาก แต่ก็ร่วมกับเพื่อนๆ จัดสรรเวลามาให้มัมกับ Dad และแขกของมัม ป้าหม่องพี่บี ได้มาเก็บภาพและบรรยากาศความสุขไว้ด้วยกัน ก่อนบินกลับ ยู เอส เอ และหวังว่าไม่นาน แอล พี ก็ได้บินตามไปค่ะ และนางว่าจะได้จัดอีกรอบให้หลายกลุ่มอยู่นะคะ ไม่ต้องน้อยใจ รอบนี้ แอล พี ว่าไล่คุบมัม เอามุมนั้นมุมนี้ ท่านั้นท่านี้ก็จะเป็นลมแล้วค่ะ <laughs> มัมตื่นเต้นมีความสุขเวอร์วังไปหน่อย ขอบคุณทุกคำอวยพรของขวัญและกำลังใจที่ส่งมานะคะ แอล พี เธอคือของขวัญ